ก็สวัสดีนะครับผม ก็จะพามาชมพื้นที่นะครับ พื้นที่บริเวณหน้าบ้านนะครับผม ก่อนที่จะมีการปรับปรุงนะครับ before ก่อนนะครับผม เป็นพื้นที่โล่งแบบนี้นะครับ ก็จะมาถ่ายให้เพื่อนดูก่อนนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับผม ต้อมก็จะทำการปลูกหญ้านะครับ ปลูกเป็นหญ้าสนามนะครับ แล้วก็จะแบ่งส่วนข้างหลังนะครับ ไว้ทำแปลงเกษตรนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับผม ถึงนู่นนะครับ แป๊บนั่นนะครับ ท่อน้ำนะครับ ก็ว่าจะทำเป็นแปลงผักนะครับ ไว้ปลูกกินนะครับ แล้วก็จะรีวิวให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ในการปลูกแปลงผักนะครับ ปลูกผักไว้กินเองนะครับ แล้วก็จะได้มาถ่ายให้เพื่อน แล้วก็เอาไปทำกับข้าวนะครับ เป็นเมนูให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผม นี่พื้นที่กว้างครับเพื่อน นี่นะครับ ก็รอช่างเข้ามาปรับพื้นที่ให้นะครับ เข้ามาปรับพื้นที่ให้นะครับ ส่วนตรงข้างหลังบ้านนะครับ เราก็ได้ปลูกตะไคร้ไว้บางส่วนนะครับ ตะไคร้กับต้นข่านะครับผม นะครับ ก็ต้นข่านะครับ สองสามต้นนะครับ นี่อีกนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ นี่นะครับ สามกอนะครับผม ผักสวนครัวสมุนไพรไทยนะครับ เราต้องมีบ้านไว้นะครับ ก็จะมาถ่ายคร่าวๆให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ส่วนหลังจากปรับปรุงพื้นที่ปรับปรุงดินปลูกผักยังไงก็ต้องจะถ่ายให้เพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อน รถได้มาเข้ามาปรับพื้นที่บริเวณบ้านเราแล้วนะครับ เตรียมที่จะปลูกหญ้านะครับ แล้วก็จะเอาดินมาลงก่อนนะครับ ปรับพื้นที่ก่อนนะครับผมพื้นที่หลังจากการปรับที่ดินแล้วนะครับผม ก็จะพาเพื่อนไปดูกันนะครับ นะครับ ก็ได้นำเศษหินเศษทรายครับ ส่วนที่ นี่ ส่วนที่เป็นขยะแล้วก็ส่วนที่เป็นปูน ที่ยังไม่ได้เก็บไม่ได้ เอาออกนะครับ ก็ตอนนี้ได้ ออกหมดแล้วนะครับผมเพื่อน ก็ขั้นตอนต่อไปก็เหลือ เอาดินนะครับ มาถม นะครับเพราะว่าจะเอาดินปลูกมาลงนะครับ แล้วก็จะขั้นตอนต่อไปก็เอาหญ้ามาปลูกนะครับเพื่อน อืมก็อัปเดต ก่อนนะครับผม เรียบร้อยสวยงาม วันนี้นะครับผม ก็ได้สั่งดินมานะครับ ลง เพื่อจะปลูกผักนะครับเพื่อน นี่นะครับ นี่นะครับผม สองดำนะครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็จะ เอาไว้ อ่า เตรียมที่จะปลูกหญ้านะครับ ปรับดินก่อนนะครับผม ก็จะทำการปรับสภาพดินก่อนนะครับผมเพื่อน ครับผมตอนนี้ก็มาอัปเดตนะครับผมพื้นที่ที่จะปลูกหญ้านะครับ ตอนนี้ต้อมก็ได้ปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับ ก็เอาต้นดอกแก้วนะครับผม มาปลูกนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ปลูกหญ้าเหมือนเดิมนะครับเพื่อน นี่นะครับต้นดอกแก้ว รู้สึกจะปลูก ดอกไม้ด้วยนะครับผม กำลังขมักเขม้น เตรียมดินอยู่นะครับ ส่วนแปลงผักนะครับเพื่อน ก็ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับทำเป็นขึ้นแปลงมาแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วก็ได้ปลูก กระเทียมหอมแดงบางส่วนแล้วนะครับเพื่อน นี่นะครับนี่แปลงนี้ก็ปลูกผักกาดนะครับ พริกนะครับผมเพื่อน นี่นะครับ ก็รดน้ำแล้วนะครับเพื่อน อันนี้ก็ ที่ขาวๆนี่เป็นกระเทียมนะครับ ปลูกไว้นะครับ ต้นหอมก็เริ่มออกแล้วนะครับนี่หอมแดงหอมแดง มีขึ้นช่ายด้วยนะครับ ข่านะครับ ตะไคร้นะครับผมก็เริ่มนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเพื่อน นี่อัปเดตให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้วันหยุดก็จะพาเพื่อนมาปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะมีต้นทองอุไรนะครับ มีสองแบบ ทองอุไรมิกกี้เมาส์ แล้วก็ทองอุไรสีเหลืองนี้นะครับ แล้วก็จะมีต้นมะเขือนะครับ แล้วก็ต้นผักไผ่นะครับ แล้วก็ส่วนทางนู้นก็จะมีเป็นเถากระเทียมนะครับ แล้วก็คุณนายตื่นสายนะครับ ต้นมะนาวอีกนะครับผมเพื่อน
มะนาวนี่ยังไงคะ
มะนาวนี่เป็นมะนาว
จะปลูกลงกระถางใช่ไหม
ใช่เป็นปลูกลงกระถางครับ เป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ต้อมก็ได้ขุดหลุมไว้เตรียมไว้ที่สำหรับจะปลูกแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะครับ เลย ก็นี่นะครับเพื่อน ก็หลังจากที่ปลูกแล้วนะครับ ต้นทองอุไรนะครับเพื่อน ปลูกเป็นแถวเลยนะครับ แล้วก็จะมีต้นเถากระเทียมนะครับ ปลูกเป็นแถวเหมือนกันไว้สำหรับเลื้อยขึ้นรั้วนะครับ ไว้เป็นไม้ประดับนะครับ ให้สวยงามนะครับผม นี่ครับ
เอา
เอาจุ่มๆเลยเนาะ
อันนี้เขาเอามาส่งตะกี้นี่นะ จะได้เอาลง